สวัสดีนะครับ วันนี้จะมา ตัดเอาเหง้ายูคา หรือว่าโคนของยูคานะครับ โดยได้ใช้รถแมคโครในการ งัดนะครับงัดเหง้า หรือว่างัดโคนของ ยูคา ให้กับรถแมคโคร เพราะว่าเจ้าของที่เขาต้องการ ปลูกมันสำปะหลังแทน นะครับจากเดิมที่เขาปลูกยูคามา ประมาณเกือบ20 ปีนะครับก็ถือว่านานมาก การขายก็อยู่ที่ประมาณ3 ปีนะครับขายครั้งหนึ่ง นะครับพอดีเจ้าของเขา จะทำการเปลี่ยนแผนในการ ทำการเกษตรนะครับเกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้ นู่นขับยาวไปทางทิศใต้นู่นเลย ตอนนี้รถแมคโครก็ ทำการขุดเอาโคนยูคานะครับ ว่ายูคารากมันก็ไม่ได้ลึกนะครับตื้นๆส่วนใหญ่มันจะมีรากฝอยเยอะ รากแก้วก็จะมีส่วนน้อย นะครับมีรากแก้วของมันก็จะมีส่วนน้อยมาก ส่วนใหญ่จะมีแต่รากฝอย ดังนั้นในวันนี้นะครับก็เลย เขาบอกให้นะครับว่าข้าอยากเอาไปทำอะไรก็เอาไปป้ายว่างั้น ก็เลยจะไปเก็บไว้ทำฟืน เพราะว่าถ้าปล่อยไว้ตรงนี้เจ้าของเขาก็จะเผาทิ้งหมด นะครับก็เสียดายไม้ ก็เลยต้องมา ตัดเอานะครับก็คือตัดกิ่งน้อยๆออกแล้วก็เอาโคนใหญ่ๆมัน นะครับใส่รถไปไว้บ้าน เพื่อไว้ใช้ประโยชน์ในช่วงฤดูหนาว หรือว่าช่วงกลางค่ำกลางคืนนะครับก็ ก่อไฟนะครับให้สัตว์เลี้ยงในบ้านมันได้ อยู่กับกองไฟ กว้างมากครับ เยอะแยะมากเลย ถ้าเอาไปได้หมดนี่ก็ถือว่า เก่งมากนะครับแต่ว่า มีชาวบ้านหลายคนนะครับเขาก็มาเอาเหมือนกันเพราะเจ้าของเขาก็ไม่ได้หวง นะครับใครอยากได้ก็สามารถมาเอาได้ เลยมารีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ ตอนนี้แมคโครก็กำลังจกนะครับแถวสุดท้าย โดยเขาเหมานะครับในราคา 20,000 บาทนะครับเหมาจก ที่จำนวน14ไร่และเหมา 20,000 ก็พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันเบิ่งอยู่ครับนิดหน่อยๆ ก็ไม่ถึงกับได้กำไรมากว่ามันตอยูคามันก็ถือว่าเป็นไม้ที่ เอาออกยากนะครับเพราะรากมันเยอะนะครับรากฝอยมันเยอะ พอดีมาจกในช่วงดินแห้งหรือว่าหนาแล้ง นี่ดินมันก็แข็ง นะครับการจกมันเลยลำบากหน่อยหนึ่ง ถ้าจกในช่วงฤดูฝน นะครับมันก็จะง่าย นี่มาเอาออกช่วงนี้มันก็ยากหน่อยหนึ่งเนี่ยดินมันแข็งก็จกลำบาก แต่มันก็ถือว่าดีนะครับเข้ามา เอาออกให้ นี่การฟันตอมันก็ ฟันลำบากพอสมควรนะครับเพราะรากมันเยอะ ต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่ง คือมันต้องสู้นะครับถ้าไม่สู้ก็ไม่ได้ ประมาณช่วงเมษาดูแต่ฝนฟ้าตกลงมานะครับฝนฟ้าตกลงมาเขาก็จะทำการไถ โยงเอาไว้ก่อน นะครับหลังจากนั้นก็ ถ้าฝนมันตกลงมาอีกเขาก็จะไถยกร่องในการปลูกมันสำปะหลัง นะครับฟันยากมากเลย พี่น้องมาดูมาชมกัน